ดูเรื่องราวดีๆของเด็กน้อยที่อายุเพียงแค่ 8 ปีกับ 9 ปีหน่อยเขาไปวิ่งออกกำลังกายกับคุณพ่อที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีแล้วทันใดนั้น
ค่ะ
สายตาเหลือบไปเห็นของตกอยู่บนพื้น
อ้าว
พอไปเปิดพอไปเห็นของตกนะยังไม่ทันเปิดดูไปตามคุณพ่อมาเพื่อที่จะให้มาดูปรากฏด้านในครับเป็นทองรวมๆมูลค่ากว่า
ค่ะ อ๋อ โอ้
200,000 บาทด้วยกัน
โอ้
ตามไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะให้เจ้าของเนี่ยมาเอาคืนไปด้วย
ค่ะ โอ้
เรื่องนี้ต้องชื่นชมกันหน่อยนะครับอย่าคิดว่าโอ้โหข่าวร้ายจะลงฟรีข่าวดีต้องเสียตังค์ข่าวดีๆต้องมานำเสนอกันนะครับอ่ะไปดูหน้าตาของน้องสองคนนี้กันหน่อยนี่ครับ
นี่ต้องชื่นชม น้องผู้หญิงด้วย
โอ้โหชื่อว่าน้องนัชชาอายุ
ค่ะ
8 ปีนะครับแล้วก็อีกคนชื่อว่าน้องพรีมครับอายุ 9 ปีนะครับคุณพ่อของทั้งคู่ฮะพาลูกสาวเข้าไปแจ้งความที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรหลังจากที่น้องๆทั้งสองคนเนี่ย ไปเก็บของ พบว่าด้านในคุณดูฮะ
นี่
ทองรูปพรรณครับแล้วก็แหวนทองครับได้ที่สวนสาธารณะหนองสิมอยู่ที่เทศบาลเมืองอุดรธานี
ค่ะ โอ้โห เนี่ย
โอ้โห
มีทั้งสร้อยมีทั้งลักษณะเหมือนเป็นแหวนนะคะ
ทำตกเบอร์นี้เลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่านี่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเจ้าของนี่เขารู้ว่าของเขาหายนี่
โอ้โหผมว่าน้องไม่หลับผมพูดจริง
จริงค่ะแล้วก็นี่มากันในสวนสาธารณะเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ไปตรวจสอบนะไอ้ทองที่เจอเนี่ยสร้อยทองเนี่ย3 บาท
ค่ะ
จี้1 สลึงแหวน1 วงนะครับแล้วก็มีแหวนเพชรน้ำหนักทองคำ1 สลึงด้วยเบ็ดเสร็จรวมนะอยู่ที่ประมาณ4 บาทตีเป็นมูลค่าณเวลานี้ประมาณ 200,000 บาทด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ทองกำลังขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับ
ทำแบบว่านิวไฮอยู่ทุกวันเลยนะ
นี่ฮะโอ้ยผู้สื่อข่าวไป ที่บ้านของสองครอบครัวนี้นะครับไปเจอคุณพ่อของน้องทั้งสองคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยคุณพ่อนะก็ชวนทั้งน้องนัชชาแล้วก็น้องพรีมเนี่ยคือทั้งสองครอบครัวเขาเป็นเพื่อนกันก็ชวนทั้งคู่เนี่ยมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแล้วนี่ฮะระหว่างที่รอคุณพ่อน้องสองคนนี้ก็ไปเล่นกันตามปกติแล้วก็ไปเผอิญไปเจอเนี่ยฮะของตกอยู่ที่บริเวณลานจอดรถครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ชี้ให้ดูเลยตรงนั้นน่ะนะ
ใช่แล้วก็เลยไปเรียกคุณพ่อมาว่าพ่อพ่อพ่อมีคนทำของตกมาดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรข้างในพอเปิดดูเท่านั้นตกใจเลยครับว่ามันเป็นทองถุงใหญ่เลยฮะ
ค่ะ โอ้
โอ้โหนี่ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับน้องนัชชากับน้องพรีม
นะ
ทั้งสองคนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกคิดว่าเป็นถุงหนังยาง
โอ้โห
จะเอามาทำเป็นหนังยางเล่นไปกระโดดเชือกเล่น
อ๋อเหมือน หนังกระโดดหนังยางอ่ะ
ใช่ปรากฏว่าด้านในไปเป็นท่องครับ
ไม่ใช โอ
สิ่ง้ที่น่าชื่นชมก็คือน้องทั้งสองคนและผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเฮ้ยทำไมถึง ต้องการที่จะเอาไปคืนให้กับเจ้าของล่ะทำไมไม่เอาไปเองล่ะ
น้องว่าไงบ้างคะ
น้องบอกว่าคือพ่อของหนูเนี่ยสอนมาตลอดว่าถ้าเก็บของได้ถ้าเจอของที่ไม่ใช่ของเราให้เอาไปคืนเจ้าของไม่เก็บไว้ที่ตัวเองที่โรงเรียนก็สอนเช่นเดียวกันว่าต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซึ่งคุณพ่อคุณแม่พร่ำสอนเรื่องนี้มาโดยตลอดน่าชื่นชมมากเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องทั้งคู่กันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เอาหนูจะเล่นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วทีเนี้ย
ครับครับ
หนูก็เจอทองอยู่ตรงเนี้ย
อืม ตอนนั้นเดินมากับใครน้องพิมพ์เดินมากับ
เดินมากับเพื่อนค่ะ
อืมกับณชา เจอทองแล้วยังไงต่อทีนี้
หนูก็เลยบอกว่าเราอยู่นี่นะเดี๋ยวหนูไปเรียกพ่อมา
อืม
ก็เลยพิมพ์เพื่อนก็เลยรออยู่ตรงโน้นหนูก็พ่อก็เดินมา
เป็นทองที่เห็นมันอยู่อะไรยังไงลูกมัน
มันอยู่ในถุงค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงสองคนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อยากเอาไปให้เจ้าของค่ะ
ทำไมอยากเอาไปให้เจ้าของเลย
เพราะว่ามันไม่ใช่ทองของเรา
ไม่อยากเก็บไว้เองเหรอ
ไม่
นี
โอ้น่ารัก่นะ
มันไม่ใช่ของของเรานะคะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
เราก็ไม่เอา
ไปถามคุณพ่อนะครับคุณพ่อชัยพลคุณพ่อของน้องพรีม คุณพ่อบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสอนลูกมาตลอดนะครับว่าอ่ะพื้นฐานของการเป็นคนดีในสังคมนี้ก็คือต้องเริ่มที่ความกตัญญูและหลังจากนั้นอยู่ที่ความซื่อสัตย์ซึ่งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อกับคุณแม่ของทั้งสองครอบครัวเนี่ยสอนมาโดยตลอดซึ่งโดยเฉพาะถ้าไปเจอของที่ไม่ใช่ของเราเองเนี่ยนะฮะต้องรีบเอาไปคืนเจ้าของอย่างกรณีนี้เองเนี่ยคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเนี่ยต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทั้งสองคนเนี่ยได้เห็นก่อนที่บ้านคือถ้าไปเจอของใครที่ทำตกไว้แล้วไม่ใช่ของของเราเนี่ยต้องให้รีบไปติดต่อคืนเจ้าของหรือถ้าไม่เจอเจ้าของนะก็ให้ไปแจ้งความที่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้พี่ๆตำรวจเนี่ยประสานเพื่อที่จะไปแจ้งกับเจ้าของเนี่ยมาเอาของของเขาที่ทำตกหล่นไว้เนี่ยคืนเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วถามว่าจะเก็บไว้เอง ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้เลยคิดอย่างเดียวว่าเจ้าของเขาเนี่ยจะต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยเพราะว่ามูลค่าทองมันเยอะอย่างที่สองอยากให้ลูก อยากจะสอนลูกด้วยว่าเวลาเราเก็บของได้ไม่ว่า มากหรือน้อย ก็ควรจะ ส่งคืนเจ้าของเขา